สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน รายการอปมชคุยข่าว มาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับผมณัฐพล กฐินหอม
ค่ะ แล้วก็ดิฉันจารุณีกฐินหอมค่ะ
ดำเนินรายการทางสถานีวิทยุ กระจายเสียงประเทศไทย ห้าสิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับออกอากาศทางวิทยุนะครับแล้วก็ทาง
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ จังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละครับไลฟ์สดออกทางเฟซนะครับท่านเข้าชมได้เลยนะครับ
ก็มาถึงเรื่องราวข่าวของการท่องเที่ยวช่วงนี้นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีเรื่องราวของการท่องเที่ยวโอ้โหนะคะ ทุกซีซั่นเลยถือว่านะคะใครที่ วางโปรแกรมที่จะมาเที่ยวเนี่ยหนึ่งในนั้นก็ต้องมีจังหวัดกาญจนบุรีแล้วแหละนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่จะเกิดขึ้นก็คือ อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ ก็ขอเชิญชวนท่านช็อปชมชิมนะคะ ในงานเทศกาลปักหมุดสุดอร่อยตามอำเภอใจนะคะ ท่านก็จะได้พบนะคะกับสินค้าโอท็อปอาหารอร่อย แล้วก็สินค้าราคาถูกอีกมากมายนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินกับการแสดงดนตรีพื้นบ้าน แล้วก็ยังสามารถชมแล้วก็เชียร์การประกวดธิดาน้อย แล้วก็ธิดาจำแรงการด้วยอ่ะเป็นยังไงต้องไปดูนะคะ ก็เขาจัดงานกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้ใกล้หน่อยนะคะ ในใจกลางจังหวัดกาญจนบุรีก็คือณบริเวณสนามหน้าโรงงานกระดาษไทยอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะโอ้ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีการประกวดนะเขาบอกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย สามสิบเอ็ด นะคะ ยังมีการประกวดแม่สาวลูกสวยด้วยอ่าต้องไปดูนะคะ
อืม แสดงว่าแม่ก็ต้องขึ้นเวทีด้วย
เขาบอกว่าอ่าใช่เขาบอกว่าคุณคุณแม่ยังยังสาวอยู่นะคะแล้วมีลูกด้วยสวย
แล้วลูก แล้วลูกก็สวย
ส่วน
แล้วลูกเนี่ยเอาเยอะเยอะแค่ไหนได้ลูกเป็นสาวแล้ว
อ๋อลูกก็ต้องแบบว่าอ๋อยังค่ะก็คือลูกต้องแบบว่าตัวตัวเล็กๆนะคะตัวเล็กๆแต่คุณแม่คุณว่าลูกสาวอ่าแบบว่าคุณคุณแม่ยังคุณแม่อ่าคุณแม่ยังสาว
เป็นสาว อ่า สาว
แล้วก็ลูกก็สวยก็คือสวยก็คือในความน่ารักนะคะ
ลูกสวย อืม
แล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีการประกวดนะคะธิดาจำแลงนะคะ แล้วก็มีโฟกซองด้วย แล้วก็วันที่สองเนี่ยก็จะมีดนตรีนะคะโบตันชนิการมีโฟกซองนะคะ แล้วก็สามเนี่ยก็จะมีดนตรีโฟกซองนะคะ แล้วก็วันที่สี่นะคะ น้องคนนี้นะตอนนี้กำลังฮิตติดกระแสเลยแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกาญจนบุรีนะคะยังไงก็ต้องไปร่วมเชียร์เป็นแรงใจนะคะให้กับน้องต้นข้าวนะคะโอ้ฟังฟังทุกทุกวันเลยตอนนี้นะน้องต้นข้าว
นะฮะ น้องข้าวจะมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็น้องต้นข้าวเนี่ยก็เขานะคะประกวดในรายการนะคะ
อ๋อ
ดวลเพลงชิงทุนนะคะแล้วก็มีวงดนตรีนะคะลูกทุ่งนะคะกาญจนาแล้วก็มีโฟกซองอีกมากมายเลยนะคะวันที่ห้าก็จะมีรำวงประยุกต์สอนสุพรรณโชว์นะคะแล้วก็วันที่หกเนี่ยก็จะมีวงนะคะเฮดเดอร์สุพรรณบุรีนะคะแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยก็วงสลิมแบนนะคะ ล้วนๆ
ครับที่วัน
มีชื่อเสียงนะคะก็วันที่สามสิบพฤษภาคมถึงเจ็ดมิถุนายนนะคะก็
ใช่นะสามสิบพฤษภานะ
ใช่ค่ะก็สามารถไปร่วมเชียร์เป็นแรงใจได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องไปไกลนะคะเพราะว่าเขาจัดอยู่ในบริเวณใจกลางนะคะจังหวัดกาญจนบุรีใช่ค่ะ
เจ็ด ครับ ครับ เมืองกาญจนบุรีเนี่ยแหละครับโรงงานกระดาษนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาอย่างที่บอกไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยฟรีแล้วก็ยังมีอาหารอร่อยล้วนเขานำกองทัพสินค้าโอท็อปอาหารอร่อยแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าภายในงานเนี่ยสินค้าราคาถูกมากเลยนะคะต้องต้องไปชมต้องไปดูนะคะหลังจากที่เสร็จงานนะคะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะดอนเจดีย์เราก็มาเที่ยวที่ภายใน
และ ไม่เสียค่า ครับ ใช่ที่สำคัญ ครับ ครับ งานนี้ต่อ
จังหวัดกาญจนบุรีกันต่อนะคะโอ้โหเดือนนี้นี่เที่ยวกันไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยถือว่าดีมากเลยนะคะจังหวัดกาญจนบุรีก็จะได้มีการกระจายรายได้นะคะการกระจายรายได้พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็กระจายรายได้ให้กับนะคะผู้ประกอบการเรื่องราวของที่พักด้วยนะคะก็พูดถึงก็ได้ทั่วถึงเลยค่ะ
ครับ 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 ครับก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับอยู่ต่างจังหวัดนี่มาเมืองกาญ ปลอดภัยครับไม่ค่อยมีเหตุเหตุอะไรไม่ค่อยมีแหละครับนะฮะเมืองกาญ